สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่อง จ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม แหวนนะครับ อัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับผม ลงยาสีน้ำเงินนะครับ เป็นแหวนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2522 นะครับผม ก็คือปี 22 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแหวนผู้หญิงนะครับปี 22 พระเนี่ยนะครับ วงนี้เนี่ย ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เงาแวบนะครับ 22 ปีผ่านไป ปี 22 ตอนนี้ก็ประมาณ40กว่าปีแล้วนะครับ45 46 ปีนะครับ แต่วงนี้นี่กิฟจริงนะครับ มีในสารระบบวัดช้างให้อย่างแน่นอน 1,000,000% นะครับ มีแน่นอนนะครับ 1,000,000% พระปี 22 นี้จะเป็นพระรุ่นที่พิธีใหญ่มากนะครับของทางวัดนะครับเพราะว่าทางวัดช้างให้เนี่ยไม่ได้สร้างพระมานานนะครับ ตั้งแต่อาจารย์ทิมมรณะไปเนี่ยก็คือรุ่นสุดท้ายปีพ.ศ. 2511 นะครับ แล้วก็เว้นว่างไว้11 ปีนะครับไม่มีการสร้างพระ ก็ นี่นะครับ ปี 22 เนี่ยจึงพิธีใหญ่มากๆนะครับผม นี่ก็เป็นไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นแหวนผู้หญิงแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมเช่าไปเนี่ยผมก็จะเลี่ยมนะครับเลี่ยมพลาสติกแล้วก็แฝนเก็บดีฝ่านะครับถ้าไปใช้เนี่ยนะครับสึกแน่นอนนะครับ เป็นแหวนนะครับ กลัวเสียหายนะครับ เป็นผมเอาไปเลี่ยมดีฝ่านะครับ หลวงพ่อทวดนี่ก็แคล้วคลาดนิรันตรายนะครับ นี่ พระไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ อัลปาก้าชุบนิกเกิล เงาแวบนะครับหน้าหลวงพ่อทวด แล้วก็ลงยาสีน้ำเงินนี้ ยังอยู่เต็มนะครับ แหวนเนี่ยเป็นแหวนปั๊มนะครับ เราจะเห็นรอยห่วงเชื่อมตรงนี้นะครับ เนี่ยจะมีรอยเชื่อมอยู่ ตรงท้องแหวนนี่ก็เห็นนะครับนี่ เราจะเห็นรอยเชื่อม นี่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นแหวนปั๊ม ด้านข้างนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปช้างสองฝั่งนะครับผม แหวนผู้หญิงนะครับ เป็นแหวนผู้หญิงวงเล็กนะครับ ก็เหมาะสำหรับผมนะครับผมคิดว่าเหมาะกับการสะสม แล้วก็เลี่ยมเก็บไว้ใส่ไว้ในกระเป๋าไว้ในอะไรเงี้ยนะครับ ผมไม่อยากจะให้แฝนเลยนะครับไม่อยากจะให้แบบใส่นิ้วนะครับเพราะว่า พระเนี่ยจะสึกนะครับผม แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆกันแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเช่าไปแล้วเนี่ยก็เป็นกรรมสิทธิ์ของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อันนี้ก็มาแค่แนะนำนะครับว่า ถ้าเอาไปใส่เนี่ย นะครับ สึกแน่นอนนะครับ วงเล็กนะครับวงเล็กนี่ผมก็จะเปิดราคาไว้ที่ 3,800 บาทนะครับผม 3,800 บาท แหวนนี่นะครับ แล้วก็มี นี่นะครับผมเป็นแหวนอาร์มลงยาสีแดงนะครับเป็นแหวนอาร์มลงยาสีแดง เป็นแหวนผู้ชายนะครับจะเป็นแหวนทรงอาร์ม ชุบนิกเกิลนะครับ แหวนอาร์มเนี่ยผมดูแล้วเป็นทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ แหวนอาร์มนี่ลงยาสีแดงนะครับ วงนี้เนี่ยนะครับ ผมจะเปิดราคานะครับแหวนอาร์มไว้ที่ 3,700 บาทนะครับ สำหรับทรงอาร์มนะครับผม ทรงอาร์มก็หายากนะครับทั้งคู่นะครับผม อาร์ม 3,700 นะครับ แต่ว่าโอ้โหน้ำเงินนี่วิบจริงนะครับ น้ำเงินนี่วิบจริง ทรงอาร์มก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับอันนี้ 3,800 อันนี้ 3,700 นะครับ โทร 0988 นะครับ 541366 เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็นี่เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เจือนะครับปีพ.ศ. 2548 เป็นเบี้ยแก้ต่อโค้ดนะครับ แล้วก็ถักเชือกสีลุ้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหหายากมากมายนะครับ อันนี้หายากจริงนะครับสร้างน้อยจัด แล้วทรง UFO ทรงจานบินมาตรฐานนะครับ ส่งจานบินมาตรฐาน วิ่งครึบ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 เลยนะครับ อันนี้ผมก็ทำคลิปลงไปแล้วด้วยนะครับเปิดราคาไว้ที่ 22,000 บาทนะครับ แล้วก็มีเหรียญหล่อคันธาราชนะครับพระปฐมเจดีย์ปี 2472 นะครับอายุพระเกือบ100 ปี นะครับ สร้างจาก เป็นเนื้อทองผสมนะครับแล้วก็มีเนื้อพระบูชาเก่ายุคธรวดีนะครับแล้วก็มีแผ่นจานทองคำ นะครับ แล้วก็มีขันลงหิน นะครับพิธีสุดยอดนะครับ พิธีสุดยอด พิธีใหญ่มากนะครับหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วเป็นเจ้าพิธีนะครับสร้างโดยเจ้าคุณโชติวัดปฐมเจดีย์ ในปี 2472 ด้านหลังเป็นยันโภคทรัพย์นะครับ อุดมสมบูรณ์ นี่นะครับคันธาราชคันธาระนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้มาใหม่นะครับเป็นเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดอาจารย์นอง วัดทรายขาวปีพ.ศ. 2542 นะครับผม เป็นรุ่นสุดท้ายของท่านอาจารย์นองนะครับเหรียญนี้ก็สวยมาก เช่ามาจากทาง กำแพงแสนนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ลวดลายเส้นสายกนกนั้น สวยวิ่งวังนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็มีทีเด็ดนะครับที่ สร้างน้อยมากนะครับ เป็นนะครับ เหรียญพระราหูนะครับวัดศรีสะทองรุ่นเทพอมฤตปี 2560 นะครับ เนื้อเงินลงถมนะครับ แจกกรรมการจานมือนะครับสร้างเพียง29องค์นะครับ ถ้าเป็นเงินลงถมแล้วยันปั๊มเนี่ยจะสร้าง188องค์นะครับ อันนี้เงินลงถมแล้วจานมือนะครับ แบบนี้จะสร้างเพียง29องค์องค์นี้หมายเลข26นะครับจานมือแบบเต็มสูตรนะครับ โค้ด กอไก่นี่ก็คือกรรมการนะครับ กอไก่กรรมการ งองูก็คือเงินนะครับ หมายเลข26นี่จานเต็มสูตรนะครับ นะ12กล้องเป็นไรนะครับเนี่ย มันสะท้อนมากนะครับ นะ12โม21นะครับ นี่คือจานแบบเต็มสูตร ตอกโค้ดราหู องค์นี้นี่ผมเปิดไว้ 28,000 บาทนะครับ เงินลงถมสุดยอดความสวยนะครับ เป็นพิมพ์เหนือเมฆนะครับเมฆม้วน ทำอะไรก็เหนือชั้นเหนือเมฆนะครับ เสริมดวงนะครับ พระราหูรุ่นเทพอมฤตนะครับผมเงินลงถม จานมือสุดยอดหายากสร้างเพียง29องค์องค์นี้หมายเลข26นะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นแหวน2วงนะครับ สีน้ำเงิน 3,800 นะครับ สีแดง 3,700 สนใจก็โทรนะครับ0988นะครับ541366เชษนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลง เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ